กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Mexican Build Set กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่หน้าตา guidebook อะนี่ครับอ่าเป็นวิธีการ craft กล่อง craft อีกทีหนึ่งเออมีอะไรบ้างอะอ๋อแล้วก็มีเหมือนแนะนำของนะว่ามีอะไรบ้างมีกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเอาจริงๆอ่ะสูตร craft พวกนี้เราสามารถเปิดดูในโต๊ะ craft ได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะนี่ครับอ่านี่โอเคโต๊ะ craft อยู่ไหนนะอ่ะนี่อยู่หน้านี้ฮะนี่วางแหมเข้าให้เอ้ยจริงๆตัวโต๊ะเขาดีไซน์ก็หืมมีนูนด้วยนะมีความนูนอะไรอย่างงี้ด้วยเอ้ยไม่แย่นะตัวโต๊ะ craft เนี่ยโอเคแล้วก็ของที่ craft ได้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมโอเคมีหน้าเดียวนะก็จะเป็นพวกของตกแต่งซึ่งเป็นบล็อกนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเป็นบล็อกทั้งหมดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะนี่ครับเดี๋ยวพาเราไปไล่ดูกันเลยฮะค่อนข้างจะเยอะใช้ได้เลยอันนี้โอ้กระถางต้นไม้เหรอเป็นเหมือนของตกแต่งในบ้านนะฮะว้าวอันนี้เป็นเก้าอี้นั่งได้จริงไหมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอวางไหมเออนั่งได้จริงด้วยโอเคแต่แต่แต่มันหมุนทะลุไปหน่อยนะเนี่ยเนี่ยจริงๆเขาน่าจะล็อกไว้หน่อยล็อกไว้แบบให้มันหมุนได้สุดแค่ตรงเนี้ยโอเคแต่ก็ตามนั่นแหละฮะอย่างน้อยมันก็นั่งได้จริงมันก็โอเคแหละนี่แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนบล็อกอะไรก็ไม่รู้ฮะหน้าตาแปลกๆอ่านี่ฮะแล้วก็อันนี้เป็นของตกแต่งผนังนะโอ้แข็งเอาเรื่องนะดูดิทุบไม่พัง <laughs> แข็งใช้ได้เลยฮะเนี่ยมันเป็นของตกแต่งผนังฮะโอเคดีครับแล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้เล็กๆโอ้นั่งได้นะเยี่ยมไปเลยเนี่ยเห็นไหมคือ add-on ที่เป็นบล็อกอะถ้าเขาทำดีๆอะมันสามารถนั่งได้นะฮะโดยไม่จำเป็นต้องทำเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำน่ะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นของแปะฝาผนังเหมือนกันนี่สองอันสองสีแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นเหมือนโต๊ะนะโต๊ะอันนี้เก้าอี้แล้วก็อันนี้เป็นบล็อกไม้อ่าเหมือนเป็นฝาผนังนะกำแพงอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำกำแพงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมโอ้แข็งเอาเรื่องเลยนะต้องใช้ขวานเหรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเปิด game mode สักนิดนึงแล้วก็กดเคลียร์แล้วก็ขอลองหยิบขวานมาหน่อยนะ มันต้องใช้ขวานทุบเหรอ ถึงจะแตกไวอะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะ เดี๋ยวลองดู โอเค ต้องใช้ขวานทุบนะ ไม่งั้นทุบช้ามาก เออ ก็ถือว่าทำดีนะ รายละเอียดบล็อกอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่ฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อฮะ อะไรอ่ะ ต่อไป โห ยังเหลืออีกหลายแถวเลยอ่ะ เยอะเหมือนกันนะ เหมือนจะน้อยนะ ถ้าเทียบกับ แอดออนก่อนหน้านี้ นี่ฮะ อ๋อ โต๊ะอีกอันหนึ่ง อุ้ย <laughs> ซูมหน้าตัวเองตกใจหมดเลย นี่ครับ อ่า เป็นของตกแต่ง แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็รูปแปะฝาผนังอีกแล้วนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็กีตาร์เล่นได้ไหม เล่นไม่ได้นะ เป็นของตั้งโชว์เฉยๆ เอ้ย อ๋อ ทุบยากมาก <laughs> ดูดิ กว่าจะทุบแตกนานมาก โอ้โห โอ้โห ยังนานนะ เป็นไม้ที่แข็งเอาเรื่องเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมขอลอง มัน มันทำอะไรกับกีตาร์ได้อีกไหม อืม เหมือนจะเล่นไม่ได้นะ ตอนแรกผมคิดว่าจะเล่นได้ซะอีกอะ แล้วก็ต่อไปเป็นม้าโยก โอ้ อืม นี่ฮะ นั่งได้แต่มันไม่โยกนะ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนมีเอฟเฟกต์โยกป่ะ เมื่อกี้เนี้ย แป๊บนึงนะ เอ๊ะ ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี คิดไปเองฮะ <laughs> สงสัยหลอนไปเอง โอเค แล้วก็อันนี้เป็น เหมือนกระถางต้นกระบองเพชรหรืออะไรสักอย่างนี่ โอเค แล้วก็ธงฮะ ว้าว ไม่แย่นะ โอ้แต่ของทุกอย่างก็คือถ้าจะทุบออกก็ต้องใช้ขวานทุบเลยอะ เนี่ยไม่งั้นทุบออกยากมากแข็งใช้ได้เลยฮะ โอเค ไป ไปกันต่อดีกว่า นี่ฮะ โห ยังเหลืออีกหลายแถวฮะ ยังเหลืออีกหลายแถว โอเคฮะ อันนี้เป็น อ๋อ ที่แปะเหมือนไอ้นี่ฮะ ที่แปะเหมือนตรงซุ้มประตูหรืออะไรทำนองเนี้ย คือเอาไว้แปะประตูอ่ะ อืม เอาไว้ตกแต่งประตูนั่นเองฮะ แล้วก็อันนี้ โอ้ อาหารนะฮะ เอาไว้วางบนโต๊ะ นี่ อาหาร แล้วก็โคมไฟ เฮ้ย โคมไฟปะเนี่ย แล้วก็เหมือนอันนี้เป็นกล่องดนตรีหรือสักอย่างหนึ่งนะ หรือบันไดอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดินขึ้นได้เหรอ แป๊บหนึ่ง อ่า อ่า ติดฮะ ตอนแรกผมคิดว่าจะเดินขึ้นได้ เออ เดินขึ้นไม่ได้นะฮะ หวังลมๆแล้งๆ นี่ครับ ชั้นเดียวอ่ะเดินขึ้นได้ แต่สองชั้นอ่ะเดินขึ้นไม่ได้แล้วนะ นี่ฮะ โอ้โห แข็งเป๊ก <laughs> กว่าจะทุบออก นี่ครับ เนี่ย ชั้นเดียวอ่ะเดินขึ้นได้ไม่มีปัญหาเลยฮะ เออ คือถ้าเราจะทำเดินขึ้นสองชั้นเราก็ต้องทำแบบ ห่างๆหน่อยเนาะ แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็เดินขึ้น อ่า มันก็จะเดินขึ้นได้ปกตินะฮะ โอเค ประมาณนี้ อยู่ที่ตกแต่งเลย อันนี้ก็โห ลูกโลกนี่มีเยอะเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นเหมือนพื้นนะ นี่ฮะ โอ้ก็โอเคเลยนี่ฮะ เป็นบล็อก ไป ไปกันต่อ อันนี้มันไม่ใช่โคมไฟใช่ไหม มันเหมือนเป็นถ้วยหรือสักอย่างหนึ่ง โอเค เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะไป ไปกันต่อฮะ ต่อไปก็ยังเป็นลูกโลกอยู่ ลูกโลกนี่เยอะมากเลย มีหลายสีมากเลย นี่ โอเค แล้วก็ของตกแต่งเป็นที่วางหมวกนะ โอเค แล้วก็บันได แล้วก็ เอ๊ะ อะไรครับเนี่ย อู้ กระถางต้นไม้ เออ กระถางต้นไม้นะฮะ แล้วก็ เหมือนเป็นชั้น เขาเรียกว่าไงอะ ที่อยู่ในห้องครัวอะไรประมาณนี้ นี่ครับ อ๋อ มีบล็อกหลายสีซะด้วยนะ ไปต่อฮะ เยอะมาก โห เก้าอี้นี่ก็ เยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ โซฟา โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย โซฟานั่งได้ นั่งได้เหมือนกันหมด แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็ เหมือนจะเป็นแก้วน้ำนะ อืม อ่า เก้าอี้มันเริ่มเทิ่มเลยอันนี้ โอเค แล้วก็โซฟา โซฟาเล็ก นี่ครับ โซฟาเล็ก เหมือนโซฟาใหญ่นั่นแหละ แต่แค่อันนี้มันถูกหั่นลงมาครึ่งหนึ่งฮะ นี่นั่งได้เหมือนกัน นี่ครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ฮะกีตาร์ โอเค ไป ไปกันต่อ ของเยอะใช้ได้ ร้อยกว่าชิ้นนะ ร้อยกว่าชิ้นนิดๆ โอเค หมานั่ง สีเหลือง แล้วก็กีตาร์ แล้วก็หมานั่ง มาโยก มาโยก มาโยกหรือมานั่ง โอเค แล้วก็อันนี้เป็นกระถางต้นไม้ที่เอาไว้แปะผนังนะ นี่ฮะ ว้าว ไม่แย่นะ ไม่แย่ โอเค ดูดีเลย แล้วก็ต่อไปเป็นลามะตัวเล็กนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะของตกแต่งบ้านเขาเหรอ แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็กรอบรูปนะครับผม แล้วก็โต๊ะ โอเคไปก็ต่อ อ่าหมดแล้วกล่องแรกเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ดีอะ <laughs> โอเคครับไปกันต่อโอ้อันนี้เหมือนไม้กองนะ นี่ โอ้ไฟแล้วก็เป็นกระถางต้นไม้เปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นกระถางต้นไม้เปล่าจริงๆเหรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอลองเอาดอกไม้มาใส่ได้ไหมอะ ดอกไม้ อ่ะลองดูสักสองดอก นี่ครับแล้วก็ปิดเกมโหมด โอเคมันใส่ไม่ได้นะตอนแรกผมคิดว่าเอา ดอกไม้ใส่อะไรได้ซะอีกอะ เสียดายจังใส่ไม่ได้ อันนี้เป็นกระเช้าอาหารนะตะกร้าปิกนิก แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็อันนี้เหมือนโหเหมือนตู้เย็นเลย เหมือนตู้เย็นหรืออะไรทำนองนี้เลยนะ อืม โอเคครับไปไปกันต่อแล้วก็อันนี้ของแปะผนังเหมือนเดิมฮะนี่ฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของแปะผนังเช่นกัน แล้วก็โต๊ะ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปเป็นเหมือนบล็อกนะ บล็อกตกแต่งฮะนี่ มีลายเป็นรูปหัวกะโหลกนะ แล้วก็อันนี้เป็นโคมไฟ เฮ้ยส่องสว่างได้จริงปะ แป๊บนึงนะแต่ผมขอหาที่มืด เฮ้ยเหมือนจะมีไฟไฟมีไฟมีไฟ ส่องสว่างได้ฮะนี่เห็นไหม มันสว่างอยู่เดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะ ปึ๊บ อ่ามันมีไฟด้วยนะครับผมแล้วก็มีเหมือนรูปหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้ เป็นของตกแต่งบ้านนะเออสวยดีแล้วก็อันนี้เป็นกรอบรูปโอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอันนี้ โอเคแล้วก็อ่าหน้าต่าง ไอ้ที่เขาแปะหน้าต่างนั่นนะ โอเค มันเปิดปิดได้ไหมอ่ะ อ๋อเหมือนจะเปิดปิดไม่ได้นะแอบเสียดายจังแฮะ ตอนแรกคิดว่าจะเปิดปิดได้ โอเคไม่มีเชื่อมนะ แล้วก็ต่อไปเป็นอ๋อชั้นฮะลิ้นชักลิ้นชัก ห้องครัวนั่นเองฮะ เก็บของได้ไหมอ่ะ เก็บของไม่ได้นะครับผม แอบเสียดายนิดนึงอ่ะมันเป็นบล็อกแต่มันเก็บของไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบเก้าอี้เนี่ยสามารถนั่งได้อยู่นะ เก้าอี้นั่งได้อยู่แต่ถ้าเป็นพวกบล็อกที่เป็นลิ้นชักอย่างเงี้ย มันเอาของเก็บเข้าไปไม่ได้อ่ะเสียดายอ่ะคือถ้าเอาของเก็บเข้าไปได้จริงๆนี่คือแบบ แจ่มเลยนะ โอเค แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาติดเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่ใส่มาอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นเหมือนโต๊ะเล็กๆนะ นี่ โต๊ะเล็กๆ โอเค แล้วก็อันนี้อะไร อ๋อ โคมไฟ โอเค มีโคมไฟติดผนังด้วยนะครับผมนี่ อ่า นี่ครับ วางพื้นไม่ได้นะ วางพื้นมันก็จะกลับหัวอย่างนี้เลยอะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นคนละสีกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อันนี้อะไร อ๋อ คล้ายๆกันฮะ เป็นของตกแต่งผนัง นี่ฮะ ปึ๊บ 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 อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มี เออ พัดลมเหรอ โอเค มีพัดลมด้วย แต่ใช้ไม่ได้นะ <laughs> นี่ฮะ พัดลมเพดานนะ แต่กดใช้ไม่ได้ แอบเสียดายจังฮะ ถ้ากดใช้ได้นี่คือแบบแหลมเลย นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นพรม โอเค มีพรม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พรมมัน อ๋อ เหมือนลวดลายมันจะเรียงกันด้วยป่ะ เนี่ย ถ้าเราแบบวางแบบเรียงกันอย่างเงี้ย มันก็จะเรียงกันนะ โอ้โห โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีเหมือนด้านข้างด้วยอะ แป๊บหนึ่ง มันต้องวางยังไงให้ไอ้ด้านข้างเนี่ย เห็นไหมมันมีด้านข้างด้วยแฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันต้องวางยังไง วางแบบนี้เหรอ แล้วก็ อ๋อ วางสลับไปสลับมา อ๋อ เหมือนพื้นถนนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม เนี่ย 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 เนี่ยวางแบบเนี้ย เหมือนพื้นถนนอะ แล้วก็วางกลับ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นเหมือนพื้นถนนอย่างนี้เลยฮะ เอ้ย สวยนะ สวย สวย สวยอยู่ โอเค แล้วอันนี้เหมือนกันปะ แป๊บหนึ่ง ต้องลอง โอ้ สลับคนละสีได้นะ แสดงว่ามันเหมือนกันเลยฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ อ่ะ เรียงไปแถวหนึ่ง แล้วก็ทำทางกลับอีกแถวหนึ่ง ปึ๊ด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  อ่า นี่ฮะ โอเค เฮ้ย สวย สวยอยู่ สวย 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 สวยใช้ได้เลย โอเค อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม นี่ฮะ อีกสีหนึ่ง เป็นสีชมพูฮะ นี่ แล้วแปะฝาผนังได้ไหมอันนี้ผมสงสัย อ่ะ ไม่ได้นะ ถ้าแปะฝาผนังมันก็จะเป็นชั้นลอยเลยฮะ เฮ้ย เอามาทำชั้นลอยได้นะเนี่ย เนี่ย มันเหยียบขึ้นไปได้นะ นี่ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ เทียน เชิงเทียนนะ มีไฟไหม อืม เชิงเทียนไม่มีไฟนะ ไม่ไม่ส่องสว่างอะหรือว่าสามารถใช้ไอ้นี่จุดได้ปะ เนี่ยนี่เนี่ย เดี๋ยวลองดู อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช้ ใช้ไฟจุดไม่ได้ฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นต้นกระบองเพชรนะ นี่ครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปไปกันต่อแถวสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเค ก็ยังเป็นต้นกระบองเพชรอยู่ นี่ครับ เฮ้ย มีอันเล็กด้วยนะ อันนี้เอาไว้วางแบบบนโต๊ะสวยๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีโต๊ะไหนว่างมาเนี่ย เอ้ย วางไว้บนนี้ได้ไหม นี่นี่นี่ <laughs> โอ้ทะลุลงไปหน่อยนึงนะ โอเค นี่ครับ เฮ้ย สวยอยู่นะ บางอันเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนบล็อก สีต่างๆ และเป็นบล็อกสีน่าจะคล้ายๆธงชาติอะไรของเขา แล้วก็ลิ้นชักฮะ เป็นเหมือนหีบแต่เก็บของไม่ได้นะ นี่นี่ผมคลิกแล้ว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ แล้วก็อันนี้คือตัวบล็อกเขานะ สามารถวางตกแต่งได้ฮะ นี่ โอเค นี่ครับปึ๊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 บ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าไอ้สีเขียวเนี่ยเปลี่ยนเป็น ไอ้นี่ก็คือแบบ กลายเป็นธงบ้านเราไปเลยนะ <laughs> โอเค นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราวางกลับอย่างนี้หน่อย ปึ๊บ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  โอเค สีแสบตาเหมือนกันนะ <laughs> พอใช้เนี่ย พอใช้แบบแสงเงาอ่ะ มันสีแบบ อื้อหือ สว่างโล่เหลือเกิน ตาแทบบอด <laughs> โอเค แต่ลิ้นชักเนี่ย เสียดายอ่ะ เขาน่าจะทำให้แบบเก็บของได้จริงๆนะ ถ้า ถ้าทำได้ก็คือแบบ โอ้ perfect เลยฮะ โอเคผมสำหรับ แอดออน Mexican Build Set ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย